dus indicates สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ i ม all ready for tomorrow เฮ it d ม e ไ n ้ even l ื o k like me, d ่ e s it? มือนีนมีเซอร์ไพรส์ให้พญายาอย่างวันตีจ้าพี่สาวที่น่ารักทรงเม็ดท่านดอกไม้มาให้เพื่นว่าจ้านี่จะได้รับแล้วเนาะเนาะ พี่สาวผ่า,พานพานทองเนาะค่ะเนาะนีะ่น<ร>พี่สาวพี่พานทองนะคะขอบคุณหลายๆหลายๆ,ๆหลายๆขอบพูดเรื่องหลายๆหลายๆหลายๆนี่ค่ะไป่ไป <c oughs> พึ่งมาหอดมือนีเนาะจ้า<ร>ขอบคุณหลายๆไ<ร>ด้จ้ะเดอ้อพี่สาวเอ่ที่โซงเงินไอเบรนพันดอกไม้มาให้นะจายจเอาคือเปิดมาให้ <c oughs> just been out collecting veg for tomorrow. Mm. And it like that was goes first. In case there's anything that's going to kill us. It's not going to kill Lava. Lava okay. just lets us know it's there. Hey, well wrapped. I'd say well wrapped on. Hardy, cack. Hardy. Cack. Cack. Mm. Cack again. Mm -hmm. I thought cack was uh, meant delicious. Lava, just knocked the camera. Lava's nothing for you. Come here. เบิ่งรูจ่าจักเป็นอย่างแน่จ้าเบิ่งรูอันนี้บัวดินคราสีทันนี้ลิลลขอบคุณครับแล้วก็อันนี้เกลนรเพียนเพียนเพียนครสีสันวาจาอรูาขอบคุณหลายด้วจ้บบินบด ห่อนค่ะจะแป๊บไปเก็บพักว e นันเพี้ยนค่ะสีพนะอันนี้อออ c a ม t อันนี้อีหยังเนาะนาะบาดีเนาะอันนี้อีหยัางเนาะจะมอริงเหมอมอร n ิอะไรทั้งวันเจ้า หลายค่กจ้าขอบคุณหลายๆด้ยจ้าพี่มองดูจังเป็นอย่างแนวออกมาเนี่ยนี่คืออะไรนี่ดอกบานค่ำโอ้ฟลาวเวอร์คันนี้ดอกบานค่ำค่ะสีป๊ส่งมาให้หลายแนวค้วจ้าอันนี้ดอกลำพง Sorry, it's still light. Sak We've got a concert going on in the background. I don't know if you can hear it. this? I'm loving it. know, oh, I thought we were, I know, that someone said they were sending some seeds. I didn't mm. think they were sending all the seeds. This, hang, hang on, hang on. Let me just angle it right. อันนี้อันชันเซมบอวิโก้แสงจันคามแสงจันอันอันันดฟเฟนคัลเลอร์ of e t e purple u r i flower the t h uh, e s ว a e white อุกสีมีอ every color ีเอันนี้ไม่ยังนอกจากพี่ นี่จ้าเป็นอันนี้ซื้อแต่ว่าแปบบบีเขบยนบอกเนาะบบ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 บมบบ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 บ้บบเบบบบอบบบบบกับบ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 บสบบบ จองอันนี้ไว้มาสันวาจะว่าบนูพี่สาวจะให้ปลูกนี่อย่างมาสันวา What ones are we putting in there? c a u s e yeah, the boy earth. Oh, we've got an awful lot of seeds. Yeah, the boy. Thank you very much. ขอบคุณละลายไจ้า I'm quite touched actually. ผู้ใหญ่ดีใจให You see, h a l p i more than you get gold. t h flower. I don't want it. What goods gold? You see me with any? Rather have seeds. ขอบคุณครับครับ ขอบคุณหลายๆโอเคค่ะมือนี้เปาสิมาอัปเดตจ้ามือนี้เนาะตอรัปเดตวนออบ b l see in a minute on the gimbal มือนีีใ j ไล่ไล่รับอรไล่ไล่ด้พันนันนันดอกไม้จ้าพี่สาวทรงมาให้ค่ะโอเคก็ูไอ้น พี่สาวค่ะอันพี่สาวจองอันนี้ได้จ้ะว่าสิเอาอีหยังอันให้แปลปลูกอีหยังจ้ะบอกแปลมาได้ได้จ้ะเด้อเออ don't forget we've got these as well so what ones have we got tonight มีอะไรฟาร์มเบเนสอืมนี่ตะเกียงค่ะตะเกียงยาวมาจากอังกฤษพญายพลไม้พันธุ์นันปลูกอันอันดอกไม้ปอกปูกอีหยังใส่ได้จ้ะพันธ่์บ้าจะสเสิเอาหยังใส่ว่าซั่นว่านี่จ้ะอ้าวอัพเดตนิดนึงนะคะไหนๆก็มาแล้วก็อัพเดตนิดนึงค่ะนี่ประมาณนี้ค่ะเครื่องซักผ้า Can I just show you? Uh -huh. You be careful what you're standing on. Um, can you see me? It took the weight. Yeah, It still wobbles. Uh -huh. It's still good for the spin. Uh -huh. And <laughs> no, we're not using it on a... There's no electricity beneath me. It's a plant pot. Uh -huh. Pulling faces, it's my garden. right I'm trying to disguise the washing machine Uh-huh. with a hanging basket โอเคค่ะมาบังสัตว์ค่ะสัตว์ใหญ่เขามาหลายตัวค่ะจ้ะมีทั้งนกแก้วใหญ่เขามาว่าสันว่าเพิ่งดูจ้ะนี่คือเนาะนี่คือไอเดียเก๋ๆของพญายเฮ็ดไปสัตย์ละจ้าเพื่อความความสุขของคนทำเนาะค่ะเนาะความสุขอันนี้มองงินมองงินหายอาหารหมดแดงว่าสันว่าจ้าหลายตัวอีเทเห็นป่ะจ้า

ฮ่ไอันสวนน้อยๆของพญาจ้านี่แหะจ้ามีบอรสเนวมือนีกับอัปเดตมือนีกัเห็ดง่มหลายๆแนวค่ะจ้าจักมันอย่งแนขอด้วเอ็นบจ้า w e e r e w h e r e i a kitchen garden w <Why>? h Right? The wildlife's moving i อือฮะยาอาวุลิศยาโอ้ชีลดโอเคค่ะมะ่งหมดจ้าหมองพญายเก i ี่ยหมดมึงรู้จ้ะทังนี่กันย่างหลายโตังรู้จ้ะเอามะเอาเอาเขาเอาอผสมนมโพงแหย่าสันว่ามึงดูไไปเปลี่ยนสีจ้าจากเมื่อกี้สีแดงเหี่ยวๆไปเห็นโตมดวาสัาก็เลยเปลี่ยนสีเสือกก็เลยเอาเสือกสีเขียวมาใส่จ้า ลายแน,นะคะนะ่ะเนาะมีทั้งอัปเกรดของเก่าเอามาเป็อ่านสวนอนสวนขั้วในอันขั้วในสวนสวนขั้วมีหอดบางดูจากบัานยังเนี่ยบางดูจ้ะเกือบูดเจ้ะเกิอบูดเก่าพะย่ยงบางด้เพื่อนเอกมดัดแปงเห็ดปลูก้นไป มึงดูจ้านี่แหละจ้า,จาความสุขของของพญายโะจ่ะเนาะความสุขที่ได้ทำเฮ็ดไปเพราะวะ่าบ่ได้เฮ็ดให้ผู้ใดเฮ็ดให้จะของเพลินแล้วก็ oh. สบ,บายใจดีใจพักจ้ามึงดูอันนี้พักขนาดเนาะมันบอกอยงามดอกตวบานยืดเบียกไปยืดน้ำนันนน่นแดดเพราะวะ่าแปลวาปลูกเราที่นี่มีแต่ฝนมาเขาก็เลยบบอกงามปัานใด แต่ว่าเปลาซิก้าไม่อยู่มองดูจา้าเพียงใดจ้าความสุขเล็กๆน้อยๆของพญายิ่ <laughs> ้ปลูกเขานะมองดูจ้าปลูกเขาอยู่ในหมองเขากระปลูกเขาจ้าเครื่องซาาักผ้าเพิ่งปลูกรองไม้ทั้งปลูกนะะ้ำบักเขือบักเขือก็กำลังเป็นนวยได้จะเห็นบ่บักเขือต้นบักเขือกำลังเป็นนวย <laughs> ดอกไม้ความภูมิใจของเพื่อนหาแต่แนวเห็ด Can I just say? Yeah finish talking Come on talk Uh, We need uh, we need to figure out where we're going to put the fridge Mhm. Mm Because we've... Uh, Chang...Chang sneaked in mm hmm. What? We n e e t put Chang in the fridge <laughs> Chang is in the garden Not need to go in the fridge <laughs> OK จานี่แล้วจาส่วนได้ยังน่อยใกล้สิคำแล้วจาแต่เม้นสิตกดินเพราะอยู่สิเขามา เมองรู้จักนี่ส้ะงามจ้าอันมื้อนี้พ่อใหญ่กะไปอันไปขนของให้แป๋วน้ำอีกจ้าอ่าววันไหนที่จะได้แบบว่าเปิดกล่องยังถามเมืองได้จ้ะเดอ้อนี่ขนกล่องมาเต็มรถเลยจ้ะ <c oughs> ขนกล่องมาเต็มรถเลยแต่ว่าข้างหลังน่ะไปของของอันอันของอันนั่นเพิ่นมึงรู้จ้ะแต่ว่าข้างหน้าเนี่ยเนี้ยได้มาหลายกล่องอีกจ้ามีกล่องใหญ่ๆเนาะ แล้วก็ให้ชมบรรยากาศนะคะบรรยากาศนี้ก็ได้นั่งจิบกาแฟแล้วกันอันั้นอันนั้นเบื้องอันพระอาทิตย์ตกดินนะคะเนาะหรือว่าน้ําเย็นๆสักแก้วนะนะเฮี้ยนละเฮี้ยนหน่อยปุ๊บขึ้นแล้วก็สิเฮ็ดดาดฟ้าแล้วก็นั่งได้เห็นโอ้โหคือสีงามค่ะจาแปลวานะอ่ามึงดูจาเปียงะไรจ้าโอเคค่ะแค่นี้เด้ค่ะเด้อมึงดูจาเปียงะไร ชิวๆชิวๆกับบรรยากาศบ้นบานๆนะจา้าโอเคค่ะสวัสดีค่ะบายเฮ้้องดูจ้าบายอ๋อคา s ซีเ e อ You have to bring Lava out, yeah? Can you, see? Can you still see? You mm -hmm. have to sit right, down. Libel. Right, listen. No, calm down. Yeah, I know, yeah. Right. No one's allowed in the garden. Okay? Give me five. Give me ten. No one's coming in. Okay? Five. Ten. Ten. Okay, no one's allowed in. No one's allowed in. No one's allowed in. No one. Okay. I tam Chicago from the gun in the kitchen Tra Tra